สวัสดีครับ เรื่องวางแผนเกษียณเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องคิดกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เคยมานั่งนึกดูจริง ๆ จังๆไหมว่า แผนที่เรามีอยู่น่ะ มันยืดหยุ่นพอที่จะรับมือกับอนาคตที่มันไม่แน่นอนได้จริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันถึงทางออกที่น่าสนใจมากๆครับ นี่แหละครับคำถามที่ผมเชื่อว่าจี้ใจดำใครหลายคนเลยนะ คือเราทำงานมาทั้งชีวิต ก็จะคุ้นกับการมีสวัสดิการบริษัทดีๆ คอยดูแลใช่ไหมครับ แต่พอถึงวันเกษียณปุ๊บ สวัสดิการตรงนั้นมันหายวับไปกับตาเลย แล้วถ้าเกิดเราดันเจ็บป่วยขึ้นมาในวันที่ไม่มีรายได้ประจำแล้วล่ะ จะทำยังไง ใครจะมาช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาล โอ้โห นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องรีบหาคำตอบเลยค่ะ และแน่นอนครับ พอมีปัญหาก็ต้องมีทางออก วันนี้เลยจะมาแนะนำให้รู้จักกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยครับ ชื่อว่าเมืองไทย เฟล็กซี่ โพรเทคชั่น 99/5 ที่ต้องบอกว่าเกิดมาเพื่อตอบโจทย์นี้โดยตรงเลย เอ๊ะ แล้วมันทำงานยังไงกันนะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับเป็นกรมธรรม์อัจฉริยะ เป็น transformer ทางการเงินเลยก็ว่าได้ คือในช่วงที่เรายังฟิตๆทำงานหาเงินเนี่ย เขาจะทำหน้าที่เป็นประกันชีวิต ปกป้องครอบครัวเรา แต่พอถึงเวลาที่เราเกษียณปุ๊บ เขาจะแปลงร่างปิ้ง กลายเป็นกองทุนสุขภาพ ให้เราใช้ทันทีเลยครับ อัตโนมัติเลยนะ มาไขรหัสตัวเลข 99/5 กันดีกว่าครับ เริ่มที่เลข 5 ก่อนเลยครับ ตัวนี้เด็ดมาก เลข 5 นี่คือจำนวนปีที่ต้องจ่ายเบี้ยครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่ 5 ปีเท่านั้น จ่ายสั้นๆ จบ หลังจากนั้นคือสบายยาวๆเลยครับ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องจ่ายเบี้ยตอนแก่ สุดยอดไหมล่ะครับ จ่ายแค่ 5 ปี แล้วคุ้มครองถึงเมื่อไหร่ นี่เลยครับ เลข 99 มาตอบคำถาม คุ้มครองยาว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 ไปจนถึงอายุ 99 ปีเลยครับ โอ้โห คือวางแผนทีเดียวอุ่นใจกันไปจนแก่จนเฒ่าเลย นี่แหละครับคอนเซปต์หลักที่ทำให้แผนนี้น่าสนใจสุดๆ ก็คือ ซื้อ 1 แต่ได้ถึง 2 มันคือการมัดรวม 2 สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือความคุ้มครองชีวิตกับความคุ้มครองสุขภาพ มาไว้ในที่เดียว จบเลยในกรมธรรม์ฉบับเดียว ไม่ต้องไปซื้อแยกให้วุ่นวาย สะดวกมากครับ โอเค ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกนิดดีกว่า ว่าไอ้ที่บอกว่ามันปรับเปลี่ยนตาม 2 ช่วงชีวิตเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ มาดูช่วงแรกกันก่อน ก็คือช่วงวัยทำงาน วัยสร้างเนื้อสร้างตัวของเรานี่แหละครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอายุ 64 ปี ในช่วงนี้โฟกัสหลักเลยนะ คือการสร้างความมั่นคงให้ครอบครัว ดังนั้นความคุ้มครองชีวิตจะทำงานเต็ม100%เลยครับ เพื่อให้คนข้างหลังเราเขาอุ่นใจ และแล้วก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ พอเราอายุครบ 65 ปีปั๊บ เข้าสู่วัยเกษียณเต็มตัว ความคุ้มครองชีวิตที่เรามีอยู่จะสวิชโหมดทันทีครับ เปลี่ยนเป็นกองทุนค่ารักษาพยาบาล ให้เราใช้แบบอัตโนมัติเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้น เรื่องสุขภาพเนี่ยแหละครับสำคัญที่สุดแล้ว แล้วกองทุนสุขภาพที่ว่าเนี่ยมันครอบคลุมอะไรบ้าง ต้องบอกว่าครอบจักรวาลเลยครับ ไม่ว่าจะนอนโรงพยาบาลที่เรียกว่า IPD หรือจะไปหาหมอแล้วกลับบ้านแบบ OPD ก็ครอบคลุมหมด ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังรวมไปถึงพวกกายภาพบำบัด การตรวจวินิจฉัยต่างๆ หรือแม้กระทั่งปรึกษาหมอออนไลน์ก็ยังได้ คิดดูสิครับ ถ้าเกิดต้องผ่าตัดแล้วต้องทำกายภาพต่อ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ แต่ถ้ามีกองทุนนี้ก็สบายใจหายห่วงไปได้เยอะเลยครับ คุยเรื่องความคุ้มครองกันไปแล้ว ทีนี้มาดูมุมที่หลายคนสนใจกันบ้างดีกว่า ก็คือเรื่องเงินเงินทองทองครับ มาดูกันว่าแผนนี้มันฉลาดทางการเงินยังไง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองเทียบกันดูระหว่างแผนที่ต้องจ่ายเบี้ย 20 ปี กับแผน 99/5 ตัวนี้ที่จ่ายแค่ 5 ปี เห็นไหมคะว่าภาระมันต่างกันลิบลับเลย การที่เราจ่ายจบเร็วภายใน 5 ปีเนี่ย หมายความว่าเราจะมีเงินเหลือไปลงทุน ไปใช้จ่าย หรือทำอย่างอื่นได้อีกตั้งเยอะแยะเลยค่ะ อ่ะ มาย้ำจุดเด่นทางการเงินกันชัดๆ อีกทีนะ 1. จ่ายสั้นแค่ 5 ปีจบ 2. เบี้ยคงที่ไม่มีการขึ้นตามอายุ วางแผนงบง่ายมาก 3. คุ้มครองยาวถึง 99 ปี และ 4. อันนี้หลายคนชอบ เอาไปลดหย่อนภาษีได้เต็มๆ สูงสุดปีละ 100,000 บาทเลยครับ มาถึงคำถามสำคัญ แล้วแผนแบบนี้มันเหมาะกับใครบ้างนะ ลองมาดูกันครับว่าจะใช่เราหรือเปล่า กลุ่มแรกเลยนะ ชัดเจนมาก คือพี่ๆน้องๆ พนักงานบริษัททุกคนเลยครับ ที่กังวลว่าพอเกษียณแล้วจะเอาสวัสดิการที่ไหนมาใช้ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มผู้บริหารที่ต้องการวางแผนอนาคตแบบเหนือระดับ มีกองทุนสุขภาพส่วนตัวเท่ๆไว้ใช้ และกลุ่มสุดท้าย คือคนที่จริงจังกับการวางแผนเกษียณมากๆ ที่กำลังมองหาแผนสุขภาพตัวท็อปมาเป็นแผนหลักไว้ดูแลตัวเองยาวๆเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกัน ไม่ใช่แค่ว่าแผนนี้ดีไหม แต่เป็นคำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ อนาคตทางการเงินของเราพร้อมสำหรับทุกการเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยัง เพราะการเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ มันคือการมอบของขวัญชิ้นที่ล้ำค่าที่สุด ให้กับตัวเองในวันข้างหน้านะครับ